สวัสดีครับพบกับรายการเมนูหุ้นร้อนประจำวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับก่อนอื่นเราไปดูที่คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นเลยนะครับวันนี้แนะนำหุ้นเด่นมาสองตัวทีเดียวนะครับ ตัวแรกนั่นก็คือ เอ จี อี นะครับทำธุรกิจถ่านหินบอกว่าปัจจัยบวกคงหนีไม่พ้นเรื่องน้ำท่วมฝั่งอยุธยานะครับที่ล่าสุด เอ จี อี บอกว่าไม่สามารถเปิดคลังถ่านหินได้นะครับแต่บริษัทยังมีคลังใหญ่ที่เพชรบุรีและชลบุรีอยู่นะครับก็น่าจะทำให้คำสั่งซื้อจากที่อื่นทะลักเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับคำสั่งซื้อล่วงหน้าเป็นเดือนก็มีนะครับตอนนี้ก็บอกว่าโดนจองเกลี้ยงไปแล้วหุ้นเอ่อบอกแนวแบบนี้นะครับน่าจะทำรายได้ให้พุ่งทะลักมากกว่าที่ประมาณการไว้ครับนักวิเคราะห์บอกว่าไตรมาสสามนี้กำไรพุ่ง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งปีกำไรปาเข้าไป สองร้อยสามสิบสาม ล้านบาทโตกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและไปโตแรงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยสัญญาณทางเทคนิคบอกว่าเป็นไปตามทฤษฎีทุกอย่างเลยนะครับราคายังมีทิศทางเป็นขาขึ้น เป็นตัวระฆังหงายนะครับบอกว่าเหวี่ยงขึ้นไปได้ถึงหกบาทสิบสตางค์จะเป็นต้านแนวเอ่อเป็นแนวต้านรอบเล็กๆนะครับส่วนตัวลูกนะครับใครที่ชอบเล่นตัวลูกตัววอลเลนก็ให้ลุยที่ประมาณแนวต้านแรกที่ประมาณห้าบาทนั่นเองครับ อีกหนึ่งตัวครับเด็กแนวแนะนำมาก็ได้รับอานิสงส์จากน้ำท่วมเช่นกันครับซูเปอร์นะครับ บอกว่าหุ้นวัสดุก่อสร้างช่วงนี้ก็ได้อานิสงส์จากน้ำท่วมมาเต็มๆนะครับซูเปอร์เองก็เป็นผู้ผลิตอิฐมวลเบาที่ใช้ในการก่อสร้างนะครับก็เห็นได้ว่าช่วงนี้ หลายๆบ้านก็นำอิฐมวลเบาเข้ามาก่อเพื่อป้องกันน้ำด้วยนะครับนอกจากนี้ครับอิฐมวลเบาก็ยังจะถูกใช้งานอย่างมากในกลุ่มอสังหานะครับที่จะเติบโตขึ้นมารับนโยบายรัฐบาลด้วยบอกว่า รายได้ซูเปอร์ก็น่าจะพุ่งก้าวกระโดดนะครับและก็จะเป็นกำไรครั้งแรกจากที่ขาดทุนต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี ห้าสอง ก็เป็นได้ครับ บอกว่าดูจากสัญญาณทางเทคนิคราคาก็มีแนวโน้มจะขึ้นไปอย่างน้อยที่ แปดสิบ สตางค์ครับเมื่อวานเองก็ปิดไปที่ประมาณ หกสิบสาม สตางค์ มาทางด้านหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นครับ หุ้นเด่นหุ้นดิ่งนะครับแนะนำมาอย่างละสามตัว หุ้นเด่นก็มีทิสโก้ครับแนะนำให้ทยอยซื้อลงทุนนะครับให้ราคาไว้ สามสิบสี่บาทยี่สิบห้า ถึง สามสิบสี่บาทห้าสิบ ไอ อาร์ พี ซี เป็นตัวที่สองนะครับให้ซื้อเล่นสั้นนะครับ สามบาทเจ็ดสิบ ถึง สามบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ และอีกหนึ่งตัวในกลุ่มสื่อสารนะครับ Just หรือว่า Jasmine ครับให้ซื้อเล่นสั้น หนึ่งบาทเจ็ดสิบหก ถึง หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปด ส่วนหุ้นดิ่งครับสามตัวเช่นกัน CNT ครับหาจังหวะขาย สามบาทเจ็ดสิบแปด ถึง สามบาทแปดสิบ พี อี ก็ ให้หาจังหวะขายเช่นกันนะครับ สี่สิบเก้า สตางค์ถึง ห้าสิบ สตางค์และตัวสุดท้ายก็คือ LL ครับ สามสิบเอ็ด สตางค์ถึง สามสิบสอง สตางค์ให้หาจังหวะขายเช่นกันครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับของเมนูหุ้นร้อนในวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ